ุงปีน้องผู้ปันแห้งเข่าคาดังซิงสังว่าปีน้องเขาเข้ามายาวไหนแค่นต่อเด็กซับสไครป์ปันชคคีกัมข่ะเมอสุงค่ะเมื่อในวันที่เร้าสเดือนสแตทมปบปีซอาเเดลืนซิบองสคำปีไต้ซอยนึ่งปากซิพานีรบทบกันนขอขอขอักโคอเข่าจุมซึก s s p ส s อสเป้นแปนลนสุนไลสุนเป็นก้นเสอัรรมมายืดซิมอเอาลายเฮิรนคุณเมืองหลังหนึ่งตีวันโฮมเอิงหน้าหมักขอจีวิงสเปาะเมืองใต้ปอดของนเอา กนเมืองทุ่งน้ํามักคอลัดในว่าเฮือนนเมืองตวันห่มลงังอัจุมึก SSP SSA ยึดเอาลายในเป็นเฮือนลุงแค่นปลาสแสงเสเมื่อพ้องจุมซึก SSP SSA แต่เข้ามาในวันห่มนั้นเขาเมือย้อนพื้นตเฮือนลุงแค่นปลาสแสงขาออกปลาสแสงมีลมลดขึ้นแลสําลายหันซึกน้ํานัก,ก่อตั้งหเสกึ่งกลาง,งเมาเป็นลดขึ้นอําอยู่ลีแลเอาโตโส่งกว่ายญญาดยาตีเวกสีป้อวาไหนา นุงแค้นก็เป็นเจ้าโพปลาเสียงแล้นุ้งล่างก็ไล่อ่อนกันกว่าเปิดด้วยลุมลาปลาเสียงที่เวกสีป้ออยู่ต่อถึงย้ำเดียวก็ไปจังปอกขึ้นเฮินวาไหนจุ้มซึก s s อสพีพีเซ้ำเก่าแน่ว่าเฮิรนลุ้งแค้นปลาเสียงนั่นเกี่ยวข้องตั้งตับซึกซึ่งได้อาจสีเอสเอสเอสเอในเซจิสั่งให้ลุงแค้นปลาเสียงเขาบอกมาขึ้นดีวันนะวันที่เช้าเรือนแสดมบาปีซอ1เช้เอด็ดเเป็นวันเลื่อนสุด ปออัมมาดเตยยึดซิมเอาเฮินแลสอนว่าเป็นลูกหลานอาซีเอสเอสเอในซีอัมกะหลอกเงิดนป้าว่าป่อลุงแค่นปลาแสงมาตีวันเขาซ้ำเตตีมัดฮันตีลายก็เตมัดในอยู่เยาวอยู่ตีลุงแค่นปลาแสงแตะก็เปิดปลาแสงตึ้งลายยยาตดูวไว้อยู่ตีเวงสีเปาะตั้งเป็นไปแค่นนี้อําไปจ้างปาะขึ้นตีวันแทงรองหนึ่งซ้ำอำําไล่ฮะผู้จอมเข่าเงาตั้งวันสังรองจุ้ซึ่งเอสพีพีเอสเอสเอจีสัง่งเขาปอกตีวันณวันที่เร้าเรือนเซต e นเปาะนายกอ อําไลหูจอมถึงมาวันที่ซ๘เดียนแสดงปะปีซ่เอ๙๘จังไลมาฮับหัว่าจุ้มซึกเอสพีพีเอสเอยึดซิมเอาเฮิร์นยาว่าไหนอยู่ดีก้นลงวันเขาก่อําจอยสังสีลองจุ้มซึกเอสพีพีเอสเอเมื่อยาโซเฮิร์นนุงแคนปลาแสงเสซอกเต่าโคเฮิร์นป้อมหมากป้อมมือกว่านายเอาอยู่ดีลุงแคนปลาแซงเขาแตกก็เปิดอาอยู่รีแลดึกงลายยดยาตัวว่าอยู่ดีวิ่งสีเปาะแทงภายหนึ่งซ้ำย้อนจุ้มซึกเอสพีพีเอสเอหลอกเงินรัดไว้ว่าฮันตีไลก่อเตตีมัดนายแลด ตาติปอกมือขึ้นตีวันนั้นเฮ็ดให้ลุงแค้นปลาแสงเป็นรองไม้เสิไม้คอกูอํามีรองรอดเพไหนเอาคนเมืองทุ่งน้ําขอ,อยังสืบลัแทงว่าอยู่ที่คนเมืองเฮาขา,าจุมยิบกองกลางุมลวเข้ามาก่อกเปออนอไล่แลกไลเข้าหาอยู่จุมึก p p s a ซาเก่าแน่คนวันเกี่ยวข้องจอมจุมยิบกองกลางเสหลอกง,งินว่าตีตีมัซึงไหนในอําถูกลีเป็นเสอิดเฮ็ดให้คนเมืองอีองหมลมและทบตั้งหยับผุดกูจกูองว่าไหน คู่ของแรเ่เฮิรนดุงแข่นปลาแสงอันจุมซึก s เอสเอพีอยืดซิมเอาไลายในเฮิร์นดึงหลังกาขันสร้างเงินมัน30ล้านเปียนาหนึ่งตรงหล้านเปียโซน60เอกะาสี่ปดล้านเปียลดเคริงหนึ่ล้ำสามแสนห้าหม่นเปียจากไทยหนึล้ำสอล้านเปียไม่เป็น2ตันหนึ่งล้านหกแสนเปียจากอินจินสองเครองเจ0 0แสเปียฮาลาโทนาหนเครงสามแสนห้าเปียเชงปลอกหนึ่งเคงิงหนึ่งแเปีย จากดื้นน้ำหนึ่งเครืองหนึ่งแสมเปียจากเย็บโคสามเครืองห้าแสนแปมืเปียป็ดทีหึลูกแล่โซลา 1, 4, 8, ลห,ห, 1, 8, หึอัน4ี0แสนสี่หมื่นเปียแร่โคเฮนย่อยย้ำในเฮนเทียงหนึ่งล้านห้าแเปียโฮมตั้งหมดตกแมนสร้างเงินมันแปดสิบเกล้านหกแสเปียในเยาวไห้หูจอมข้อมูลเขามีหนังในค่าเหมาสูงตั้งเซยงขะ